กาญจนบุรี บรรยากาศถนนมอเตอร์เวย์เปิดฟรี ยี่สิบแปด ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักท่องเที่ยวใช้บริการแน่น ส่วนอำเภอสังขละบุรี เตรียมจัดระเบียบการเยี่ยมชมสะพานมอญ โดยเฉพาะช่วงเวลาเคาท์ดาวน์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรยากาศถนนสายมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ขึ้นจากจังหวัดนครปฐมไปยังจุดทางลงบริเวณแยก ไปอำเภอพนมทวน กม แปด ซึ่งกระทรวงคมนาคมได้เปิดให้ใช้ฟรี เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยถนนสายนี้มีรถยนต์ของนักท่องเที่ยวขึ้นใช้บริการเส้นทางเพื่อมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกาญเป็นจำนวนมาก จนทำให้สภาพการจราจรบริเวณแยกไฟแดงวังสารภีติดยาวกันหลายกิโลเมตร โดยวันหยุดเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมาก ที่พักในอำเภอไทรโยค ทองผาภูมิ ศรีสวัสดิ์ และสังขละบุรี ที่พักถูกจองเต็มก่อนหน้าเป็นเดือนมาแล้ว ส่วนใครที่ยังไม่ได้จอง ยังสามารถนำเต็นท์ไปกางได้ตามที่แต่ละแห่งจัดเตรียมไว้ให้ ส่วนที่สะพานไม้อุตมานุสรณ์ สะพานมอญ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอสังขละบุรี เนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาชมบรรยากาศยามเช้าบนสะพาน พร้อมถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก ก่อนจะเดินทางข้ามไปยังชุมชนชาวมอญบ้านวังกะ ชุมชนท่องเที่ยววิถีมอญ เพื่อร่วมทำบุญใส่บาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมเดินชิม ช็อป ชมอาหารพื้นเมือง และเลือกซื้อสินค้าเป็นของที่ระลึก โดยนักท่องเที่ยวบางส่วนยังเลือกที่จะใช้บริการเรือนำเที่ยว ออกไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บริเวณเมืองบาดาลหรือวัดจมน้ำ ซึ่งประกอบด้วยวัดวังวิเวการาม วัดสมเด็จ และวัดศรีสุวรรณ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนของอำเภอสังขละบุรี ส่งผลให้บรรยากาศท่องเที่ยวปีใหม่ของสังขละบุรีคึกคัก ขณะที่อำเภอสังขละบุรี โดยนายสุทธิพร ศิวเวชพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีการจัดระเบียบประชาชนที่จะขึ้นไปเดินชมบนสะพาน จะมีเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ ตชด อส และฝ่ายปกครอง คอยอำนวยความสะดวก จัดระเบียบ ไม่ให้ยืนอยู่บนสะพานนานเกินไป รวมถึงได้ออกห้ามาตรการการจัดระเบียบสะพานไม้และสะพานแดง เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน ได้แก่ หนึ่ง ห้ามเด็กๆเดินเถินหม้อ ปะแป้ง หรือมัคคุเทศก์ ขายสินค้า หรือทำกิจกรรมใดๆบนสะพานไม้ สอง สะพานแดง ห้ามทำกิจกรรมเหมือนบนสะพานไม้ ยกเว้น ขายสินค้า ชุดตักบาตรอาหารแห้ง แต่ห้ามตั้งเกินออกมานอกทางเดิน สาม บริเวณศาลาสามศาลา สะพานแดง ห้ามกลุ่มบุคคลมานั่งเรี่ยไรเงินจากนักท่องเที่ยว สี่ ห้ามรถทุกชนิด ลงมาจอดยังบริเวณลานด้านล่าง ตรงหน้าหัวสะพานไม้ ห้า เด็กๆเถินหม้อ อนุญาตให้ทำกิจกรรมได้ แต่ให้อยู่บนถนนทั้งสองฝั่ง และหน้าสะพานไม้เท่านั้น และสามารถเดินมาถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวได้แค่เสาแรกของสะพานไม้เท่านั้น และในด้านห้องพักตอนนี้ส่วนใหญ่ถูกจองเต็มแล้ว แต่ยังมีบางแห่งที่ยังสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ จึงอยากให้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ติดต่อสอบถามเรื่องที่พักก่อนออกเดินทาง โดยคาดว่าช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ จะมีเงินสะพัดกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท อำเภอสังขละบุรี มาชมสะพานมอญ สะพานไม้ที่ยาวที่สุดในไทย โดยเฉพาะช่วงเวลาเขาดาวน์ คาดมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอย่างเนืองแน่น ในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้จังหวัดกาญจนบุรี มีเงินสะพัดมากกว่าพันล้าน ทางหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ประกอบการธุรกิจเอกชน โดยเฉพาะร้านค้าของฝากรายใหญ่ๆ ผู้ประกอบการธุรกิจที่พักในจังหวัดกาญจนบุรี แจ้งว่าต้องยอมรับว่าการท่องเที่ยวกาญจนบุรีเพิ่มมากขึ้นทุกปี ดูได้จากที่พัก แม้แต่ไม่มีคนเข้าพัก แต่เวลานี้ห้องพักเต็ม และผู้ประกอบการเอกชนฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะการท่องเที่ยว หากอยากจะทราบยอดจริงๆ ไม่ยาก มีหน่วยงานเอกชนที่เข้ามาทำเรื่องยอดต่างๆ เขารู้แม้กระทั่งว่าบุคคลนั้นมาจากจังหวัดใด พักในพื้นที่นานกี่วัน เรื่องนี้หากดำเนินการได้เร็ว อนาคตเราจะทราบว่าจังหวัดกาญจนบุรี มีนักท่องเที่ยวเท่าใด เงินสะพัดเท่าใดจะชัดเจนกว่า และมีประชาชนในพื้นที่ได้ฝากมาว่า จากการที่กระทรวงคมนาคมได้เปิดใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ฟรี ทำให้คล่องตัวในการเดินทางเป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายเมื่อมาถึงทางลงเพื่อไปยังอำเภอต่างๆนั้น เรื่องนี้เกิดปัญหามาก คือทำให้สภาพการจราจรติดยาวมาก และเป็นเวลานาน เนื่องจากรถต้องมากระจุกเพื่อผ่านไฟแดงที่จุดเดียวกันทั้งหมด เรื่องนี้หากไม่แก้ไข อนาคตเมื่อมอเตอร์เวย์เปิดใช้ถาวรแล้ว หากไม่มีพื้นที่รองรับการระบายรถให้ออกไปได้ ก็จะเกิดปัญหามากกว่านี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอน ซึ่งแยกวังสารภีเป็นจุดที่มุ่งหน้าออกไปยังหลายอำเภอ และทางกรมการทางหลวงได้เคยออกแบบ พร้อมจัดงบประมาณมาเพื่อสร้างทางแยก แต่ถูกการคัดค้านจากบุคคลบางกลุ่มที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนไม่มองถึงส่วนรวม ทั้งๆที่ทุกอย่างเตรียมลงมือสร้างแล้ว แต่บุคคลกลุ่มนี้ต้องการให้ทำอุโมงค์รอด เพื่อไม่ไปบดบังอาคารพาณิชย์ทั้งสองข้างทาง แต่มีการชี้แจงจากหน่วยงานทางหลวงว่า การสร้างอุโมงค์จะเกิดปัญหาเรื่องการระบายน้ำ หากช่วงหน้าฝน น้ำจะท่วม ไม่สามารถระบายออกไปได้อย่างแน่นอน สุดท้าย โครงการที่กรมทางออกแบบสะพานข้ามก็ต้องถูกยกออกไป ซึ่งหากสร้างในช่วงนั้นมาถึงวันนี้ก็ใกล้เสร็จ แล้วก็จะไม่ทำให้การจราจรติดขัดเช่นทุกวันนี้ และเวลานี้ก็มีการผลักดันจากรัฐมนตรีช่วยคมนาคม คนเมืองกาญให้เร่งจัดสรรงบมาให้อีกครั้ง หากได้ก็โชคดี ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน